วันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน ข่าวของแผนการปฏิวัติดังกล่าวได้รั่วไหลไปถึงตำรวจ ในช่วงเย็นของวันนั้น อธิบดีกรมตำรวจได้โทรศัพท์ถึงกรมพระนครสวรรค์วรพินิจผู้รักษาพระนคร โดยกราบทูลขออำนาจในการจับกุม และจำคุกทุกคนที่เกี่ยวข้องกับแผนการดังกล่าว พระองค์ดำริว่าผู้ก่อการหลายคนเป็นผู้มีอิทธิพลและมีอำนาจมาก จึงทรงตัดสินพระทัยเลื่อนพระบรมราชโองการออกไปเป็นวันรุ่งขึ้น แผนการปฏิวัติยังคงเป็นไปอย่างเงียบเชียบ ในช่วงเวลาค่ำของวันที่ ยี่สิบสาม หลวงสินธุได้เกณฑ์เรือปืนมาประจำที่แม่น้ำเจ้าพระยา โดยคาดหมายว่าเมื่อถึงตอนเช้าจะเล็งเรือปืนตรงเข้าใส่วังบางขุนพรหมของกรมพระนครสวรรค์วรพินิจ อีกทั้งยังได้เกณฑ์ทหารเรือ ห้าร้อย นาย พร้อมเข้าทำการยึดพระที่นั่งอนันตสมาคม ผู้สมคบคิดบางส่วนเริ่มยึดที่ทำการไปรษณีย์โทรเลขและตัดสายโทรศัพท์ รวมทั้งแอบเฝ้าสังเกตการตามบ้านเจ้านายและบุคคลสำคัญเพื่อระวังไม่ให้ติดต่อสั่งการใดๆ อีกทั้งยังเตรียมการนำแถลงการฉบับที่หนึ่งที่เขียนโดยนายปรีดี อันมีเนื้อความใส่ร้ายพระมหากษัตริย์ไปกระจายเสียงทางวิทยุ คืนวันนั้นเอง นายปรีดีได้ลอยเรืออยู่ในคลองวัดบวรนิเวศวิหาร เพราะเกรงว่าจะโดนจับกุม ทั้งยังรอเวลาแจกใบปลิวข่มขู่ประชาชนว่าถ้าใครขัดขืนจะทำร้ายเบื้องสูง ซึ่งหากทำการไม่สำเร็จก็จะนำใบปลิวเหล่านั้นโยนทิ้งลงน้ำเพื่อทำลายหลักฐานทันที มาถึงบทบาทของพระยาทรงสุรเดชในวันก่อนเปลี่ยนแปลงการปกครองนั้น คือการปล่อยข่าวลวงและล่อหลอก เพื่อชักนำให้ทหารแต่ละกรมกองมาชุมนุมรวมกันที่ลานพระบรมรูปทรงม้า เพื่อให้มาเข้าร่วมในการเปลี่ยนแปลงการปกครองอย่างไม่ขัดขืน เริ่มต้นจากการไปพบผู้บังคับการโรงเรียนนายร้อย เพื่อขอให้นำนักเรียนนายร้อยทั้งหมด พร้อมอาวุธปืนบรรจุกระสุน รวมทั้งรถถัง ไปที่ลานหน้าพระบรมรูปทรงม้า ในตอนเช้าตรู่ของวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน เพื่อฝึกยุทธวิธีทหารราบต่อสู้รถถัง ต่อจากนั้น พระยาทรงสุรเดชก็ได้ไปพบผู้บังคับกองพันทหารราบอีกหลายหน่วย เพื่อขอร้องให้นำทหารไปฝึกหน้าลานพระบรมรูปทรงม้าในเวลา หกโมงเช้า พร้อมกันนั้นก็ได้ล่อลวงทางฝ่ายทหารเรือให้มารวมตัวกันเพื่อไปปราบกบฏชาวจีนที่ลานพระบรมรูปโดยพิมพ์สำเนาคำสั่งปลอมขึ้นอีกทั้งยังได้กุเรื่องเท็จทำจดหมายตำหนินายทหารผู้รับผิดชอบค่ายภายในกรมทหารม้าว่ามีการหลับยามจนคลังแสงถูกปล้น และอาวุธเหล่านั้นได้ถูกนำไปใช้ในการลุกฮือของชาวจีนในพระนคร อุบายดังกล่าวเป็นผลเกิดความสับสนและความโกลาหลขึ้นที่คลังแสงอาวุธโดยพระยาพหลเป็นผู้ใช้คีมตัดเหล็กที่ทางพระประสาทได้จัดหาไว้ก่อนหน้านั้นตัดโซ่ที่คล้องประตูคลังแสงเพื่องัดเอาอาวุธปืนและหีบกระสุนออกมา พระประสาทเข้ายึดรถยานรบรถยนต์หุ้มเกราะและรถบรรทุกพร้อมกำลังทหารม้าเป็นผลสำเร็จจับกุมผู้บัญชาการกรมทหารได้และนำตัวไปคุมขัง หลวงพิบูลสงครามได้รับคำสั่งให้เฝ้านักโทษยานยนต์หุ้มเกราะรวมไปถึงรถถังจำนวนหนึ่ง และถูกสั่งให้เกณฑ์รถเหล่านั้นให้มุ่งหน้าไปยังพระที่นั่งอนันตสมาคม ทั้งหมดเคลื่อนกองกำลังไปยังกรมทหารปืนใหญ่ที่หนึ่งรักษาพระองค์โดยมีพระยาฤทธิ์อัคเนย์เป็นผู้บังคับการกรมซึ่งเตรียมการจัดกำลังทหารและอาวุธรออยู่ก่อนแล้ว เมื่อกองกำลังจากกรมทหารม้าเดินเท้ามาถึงกรมทหารปืนใหญ่พระยาทรงสุรเดชก็ออกคำสั่งให้ทหารจากกรมทหารม้าขึ้นรถบรรทุกกองกำลังผสมของผู้ก่อการประกอบด้วยทหารม้าทหารปืนใหญ่ที่มีทั้งกำลังทหารและอาวุธยุทโธปกรณ์หนักเบามุ่งหน้าสู่ลานพระบรมรูปทรงม้า ขณะผ่านกองพันทหารช่างพระยาพหลตะโกนเรียกและกวักมือทหารช่างที่กำลังฝึกอยู่หน้ากองพันก็กระโดดขึ้นรถมาด้วยโดยไม่มีใครทราบวัตถุประสงค์ที่แท้จริงว่าจะไปไหน ขบวนทหารของกองกำลังของคณะผู้ก่อการนำขบวนด้วยรถถังขนาดเล็กจากกรมทหารม้าตามด้วยรถบรรทุกทหารและอาวุธยุทโธปกรณ์ปิดท้ายด้วยกองพันทหารช่างใช้เส้นทางผ่านสะพานแดงถนนพระรามห้าเลี้ยวหน้าวัดเบญจมบพิตรเข้าถนนศรีอยุธยามุ่งหน้าสู่ลานพระบรมรูปทรงม้า ทหารในพื้นที่ใกล้เคียงกรุงเทพได้เข้าร่วมกับผู้ก่อการด้วยเนื่องจากได้รับคำสั่งลวงหลายสัปดาห์ก่อนหน้านั้นแล้วโดยที่ไม่มีใครทราบเลยว่าพวกตนจะเข้าไปมีส่วนในการปฏิวัติเพื่อเปลี่ยนแปลงการปกครอง